ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี
มันกระบุ้งไหมครับ
พี่น้องมาดูเกวียนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเกวียนนะครับเกวียนคือสมัยก่อนก็คือไม่มีรถไม่มีเรือชาวบ้านบ้านเราก็จะใช้เกวียนในการ
มีเป็น
ขนของนะครับ หรือว่าไปนาไปไร่นะครับ จะมีเกวียน
คนข้าวเปลือกมาจากหน้าบ้านนะ
คน คนคนเข้าเปลือกเนาะ
เออข้าวเปลือกไหนก่อนข้าวเปลือก
เรามาดูว่าสมัยก่อนมีเกวียนนะครับ มีที่วัดที่นี่นะครับ จะมีเกวียนอยู่
มาหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
นั่น
สังขะเนี่ยอยู่ที่ไหนนะที่เขารับจ้างทำ
สังขะบ่
ใช่ใช่ลืมแล้วว่าบ้าน
ไม่แน่ใจว่าส่วนพุทธธรรมท่านมีหรือเปล่า
อยู่อยู่ในสังกะในสังกะ
นี่อยู่สังขะครับอยู่สัง
ครับอยู่อยู่สังขะ
ปีสองสามปีก่อนไอ้ญาติดาสี ตายอ่ะ
พวกนี้ก็เยอะนะครับ นี่เด้อเกวียนพ่อแม่พี่น้อง
เยอะแต่ว่าใช้ได้อันไหนจะใช้ได้หรือไม่ได้อย่างนี้แหละ
มันใช้ได้สี่ห้าเล่มเคยยืมไปสี่ห้าเล่มไปตอนไหนไม่รู้
กับ อ๋อ
เคยยืมใช้บ่อยๆเอางานบ่อยๆ
นี่ นี่เกวียน
ไปยืมไปจังหวัดอื่นเนี่ย
เกวียนเก่าอันนี้
ว่าตอนหลวงพ่อสอนเนี่ยกัน ท่านไปหาควานซื้อมา
ถวายด้วยซื้อด้วย
ใช่ถวาย ส่วนใหญ่ถวายนั่นแหละ
แล้วก็อักอักไหมใช่ไหมเออมีคนถวายหน่อยถวายใครซื้อใครขายก็ซื้อ
จ้ะ เวียนเวียนนี้ออกงานบ่อยอย่างเงี้ยป่ะคะ
มันองค์ไหนไม่รู้เอางานบ่อยเหมือนกัน
อ๋อ
ยืมนี่ก็
ครับ
มายืมไป
เรือเรือหดหดน้ำเขาได้สองปีมั้ง
อันนี้เป็นเกวียนเฮบิวิเศษเด่นมีมี
คล้ายๆเรือสุวรรณหงส์ตัวนั้น
เออเรือหดผมก็ได้ทำทำ
โอ้
เขา
นั้น
รถรถน้ำ
เขาเรียกว่าไอ้ฮอตฮอตฮอต
เรือหดเรือหด
เออ
เรือหดน้ำ
เรือหดน้ำอ๋อ
สาน้ำเรือหด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่านะฮอตฮอตหญ้าคู่เนาะ
เออหดยาพูดอะไรปลาเกจีแล้วปลาทำโมลีก็มาด้วยปีนั้นน่ะ
ฮอตหญ้าคู่เนี่ย ครับ
อืม
เนี่ยจะเอาไปด้วย
โอ้นี่ครับ ให้ดูเกวียนนะครับนี่
เรือหดเรือหดเดี๋ยวปวดข้ามไม่
ก็ตรงนี้ก็ต้องใส่จาระบีเลยได้เอฟซีนะครับ
น้ำไหลไหลไปหาปลาเกจี
หรือต้องใส่จาระบีเดี๋ยวโอ้
แต่ว่ามีที่วัดอันเล็ก
ดูครับอาศัยว่าผุพังหมดนานเกินนะครับ แต่ ด้านข้างก็จะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็จะเป็น จะเป็นไม้ที่ดัดจนเป็นโลเกวียนนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับอ่ะ อ่ะเราไปดูนะครับนี่เด้อเกวียนนะครับ เกวียนนี่ก็จะใช้แบบสมัยนี้ก็จะใช้ประดับผ้าแล้วก็ตกแต่งในการแห่นะแห่ แห่กฐินงาน ผ้าป่าหรืองานฉลองพัดยศก็จะมีการแห่เกวียนบ้างนะครับ หรือแห่โชฟ้าก็จะมีเกวียนนะครับ ดูเกวียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ นี่ครับ บางทีเหลือแต่ล้อนะครับ ก็มียังไม่ได้ซ่อมแซมนะครับ ขาด
เอ๊ะเจ้าหน้าอำเภอสังขะพูดสวยเนี่ย
อ่า
อ่า
พูดสวยแล้วเจ้าหน้าอำเภอสังขะ
ครับนี่ครับโอ้
ผมไปงานศพพูดใจกันอยู่ผม มันต้องต้องต้องทำไปครอบ
ต้องไปประกอบนะครับ
นี่ไหนไปยืมไปไปไปองไหนตก นู่นนั่นตัวใหญ่อาจารย์ยุทธยาตัวนู่นยุทธยา
อันใหญ่อันใหญ่อยู่ฝั่งนู้น
เออยุทธยาเนี่ย
จะเอาออกยากหน่อย
มัน
ออกยาเขาใส่ดาวไป
มันต้องรื้อล้อเนาะถึงจะออกได้โอ้ อยู่จอมพระเลย เอฟ ซี นะครับวัดบ้านขามก็มีช้างตัวเล็กๆหน่อยน่ารักน่ารัก โอ้น่ารักนะครับนี่ เกวียนสะสมเยอะแยะเลยมีแต่ล้อนะครับนี่ อู้ นี่ก็หักนะครับ นี่หักเป็น คือนานจัดนะครับเกวียน เก่านานจัดนะครับก็ผุพังตามสภาพนะครับ นี่ครับ เป็นแหล่งอนุรักษ์เกวียนเก่าเลยนะครับนี่ หลวงพ่อหลวงพ่อโสนะครับท่านจะซื้อเกวียนมาไว้จน ที่ไหนขายก็ซื้อนะครับนะ ซื้อบ้างบริจาคเอฟญาติโยมบริจาคบ้างนะครับเป็นแหล่งเกวียนเลยครับนี่โอ้ อันนี้มีแต่ล้อนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่านี่คือเกวียนนะครับ ถ้าประกอบถ้าคนประกอบเป็นก็ไม่ยากนะครับ ดูสมัยโบราณนี่ครับการกลึงเกวียนนี่มันไม่ใช่ธรรมดากลึงเป็นลวดลายจนสวยนะครับ ดูครับเป็นลวดลายเลยนะครับลมคือแต่ลมลมระเตกองลมกองระเตภาษาเขมร เธอลมนะเธอกองนะครับ เอฟ ซี มันกลึงเขากลึงอย่างสวยนะครับ นี่ครับ อ่า นะครับอ่านี่ครับให้ดูชัดๆนี่เด้อนะครับเกวียนหลายอันมากเยอะแยะไปหมดเลยนะ เป็นเกวียนเก่าพา ทุกท่านมาดูเกวียนนะครับนี่นะครับ นะครับเออเนี่ยนะ ใครเคยมาเห็นเกวียนบ้างคนข้าวคนสมัยก่อนจะมี ที่คนข้าว จากนานะครับ คนของคนข้าวคนไม้คนอะไรสารพัดประโยชน์เหมือนกันนะครับ โดยจะใช้พลังจากวัวหรือจากควายนะครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้คือ ตัวนี้คือ ไอ้ที่ควาย นะครับหลายคนหลายท่านก็จะเห็นเนี่ย อันนี้ก็ยังสวยนะเกวียนนี่ยังใช้ได้ด้วยเนี่ย อันนี้ดมสิ ก็จะมีเอาไม้มาต่อกันนะทำเป็นวงกลมแล้วก็ต่อต่อกันเรื่อยๆจะเป็นวงกลม แล้วก็จะมีเหล็กดัด ข้างๆนะครับ อ่านี่ก็จะสาธุนะโอ้เกวียนเยอะจริงๆนะครับนี่ หลาย ถ้าเป็นรถก็เรียกหลายคันแต่เกวียนก็เรียกอะไรหลายอะไรนะครับหลาย ใครทราบก็คอมเมนต์มาด้วยเอสพูดผิดขออภัยด้วยนะครับอาจจะหลาย เกวียนไม่ใช่หลายคันหลายอันนะครับ นี่ครับนี่เยอะไปหมดเลยเนี่ย เกวียนกับ เยอะแยะเลยนะครับเกวียน
ทีนี้แกก็ถามว่าเฮ้ย
โอ้เยอะแยะ
นะวิเกิดจำได้
เยอะจริงๆอู้
จำได้เฮ้าพ่อเออ
ว่านี่ยังสวยนะนี่
กลองเพลนก็เยอะนะกลองเพลนก็เยอะ
อ๋อ
ระฆังก็แยะ
เยอะบ่ว่าพี่นี่ยังสวยเลยนะอันนี้ยังยัง
ใช่ใช่ยังสวยแต่ต้องซ่อมหัวหน่อยถ้าจะเอาไปนะแต่ต้องหาตาชอบยืมตาชอบ
ซ่อมหัวหน่อย
มันจะได้ไหมเนี่ย
ครับ อืม
ประกอบได้ชาวบ้านเขามีความนี่อย่างเงี้ยสวยประกอบ
ตอบได้นะ
นี่นี่หัวมันเขานี่หัวเขา
ได้ เออนี่นี่ครับ
นี่ที่ขั้นเขาเนี่ย
เออ
อืม
วันนั้นใครไม่รู้มาเอามาขอนี่นี่ ไม่ทำอะไรไม่รู้นะสองอัน
อ๋อ
อืม
เนี่ยโคเราไปเลยนะ
เอาไปขัดอะไร
ไม่ทราบเลยครับ
ไปขัด
อ่ะเกวียนนี่มีมานานหรือยังพ่อ
ไป
อ๋อมันเพิ่งอยู่วัดได้ห้าปีแล้ว
อ๋อ
เขาที่อื่นก็ถวายบางซื้อบางขายขายก็ขับสปชไปขับสมมา
อ๋อเขา ถวายมา แสดงว่าพระอาจารย์เป็นนักสะสมกว่า
สิบกว่าปีแล้ว
ปีแล้วแต่
ปีแล้ว
ครับ
ว่ามีมีมาเรื่อย
มา
อ๋อมีมา
ๆมีมา
เรื่อยๆ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆไม่ได้มาเรื่อย
อ๋อจุดประสงค์เขาถวายนี่ส่วนใหญ่เนี่ยเขามาถวายเพื่ออะไรหรือ
ไม่ก็
บางทีเขาถวายไม่มีรถเราไปเอา
ให้
ๆอืม
สวยนะครับนี่
อ๋อ
อย่างนี้
หลวงพ่อท่านชอบ
หลวงพ่อชอบ
ถ้ารถเขาเรียกเป็นคันถ้าเกวียนเขาเรียกเป็นอะไรเนี่ยเป็นเป็น
เป็นเล่มอะ
เป็นเล่ม
เป็นเล่มโอ้เกวียนเป็นเล่มขออภัย
เล่ม
เอฟ ซี เป็นเล่มเลย
เอออย่าทำเนี่ยคำโบราณก็บอก
เป็นเล่ม
ร้อยเล่มเกวียน
โอ้ร้อยเล่มเกวียน
เออแบบเหมือนช้างเรียก
เออร้อย
อ๋อ
ช้างปลาเรียกโครงเนาะเออมาเราเรียกโครงมัน
เล่มเกวียน เออ
เราก็เขา
ไทยและ
ร้อยเล่ม
ช้าง
กองลูก
ช้างเอ่อช้างช้างเป็นโขลง
โครงช้างปลาโครง
โครง
ช้างป่าเป็นตัวถ้าเป็นนั่นก็เป็นนับเป็นตัว
เป็นตัว ตัวเป็น
อ๋อเป็น
ช้างบ้านเป็นเชือก
โครง
โครงอ๋อ โอ้
โอ้สะสม
เออ
เป็น
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้สวยออกยูทูบเยอะเนาะสวยเนาะ
เกวียน เป็นเล่มนะครับ รอยเล่มเกวียนนี่เลยนะเอฟซีรอยเล่มเกวียนนะครับ
ผมดูก็พาบางออกสวยออกยูทูบเยอะ จ่าโดยจ่าเดียนะมวยเบียร์ปลายปอนจะ
เออออกเยอะออกเยอะ
เรียกว่าหลังพระอาจารย์อยู่เนาะเออหลวงพ่อ
แต่ชอบ
องค์ไหนองค์ไหนเป็นแทน
แต่ชอบครับ
โอ้หลวงตาชอบ
นี่ครับ
สูงสูงเมื่อกี้
เออเดี๋ยว เอฟ ซี นะครับก็อยากสวยอยาก เดี๋ยวนับดูว่าล้อเกวียนเท่าไหร่นะฮะ กำเกวียนเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอู้ สิบเจ็ดอันพอดีนะครับ เอฟ ซี สิบเจ็ด สิบเจ็ดตอนนี้ออกไปแล้วสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ยังเหลือแค่ เจ็ดศูนย์นะครับที่ยังไม่ออกนะครับ อันนี้อันนี้ ลมประเทศเขาเรียกว่า ดมใน เอฟ ซี มันมีแค่สิบเจ็ดนะครับ นับแล้วครับสิบเจ็ดเดินนับใหม่ก็ได้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดนะครับ เอฟ ซี นะครับ สิบเจ็ดออกไปแล้วนะครับยังเหลือแค่สิบเจ็ดกับ ศูนย์นะครับกลมๆน่าจะเป็นศูนย์นะครับอ่ะ โอเคครับ เอฟ ซี ลำลากันไปให้ดูเกวียน นะครับ ขอให้ ทุกคนทุกท่านรวยๆเฮงปังๆนะครับกับเกวียนเยอะแยะไปหมดเลยครับ วัดหลวงพ่อสอที่ท่าน ละสังขารไปแล้วนะครับอ่ะ มาดูเกวียนแบบ นักสะสมเกวียนเก่าเกวียนโบราณเลยนะครับเนี่ย เยอะจริงๆนะครับ สาธุสาธุอ่าลำลากันไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆขอบคุณครับ สวัสดีครับผม